จังหวัดชายแดนควรจะได้เงินทำไมมันไม่ได้สักทีมันติดทางกฎหมายจริงๆท่านพลเอกประทีปตันตสิทธิ์รักษาการก็รับในที่ประชุมว่าจะไปดำเนินการในการนี้อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 5 มีนาคมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็กลับไปดำเนินการท่านประทีปก็กลับไปดำเนินการ
5 มีนา
จนถึงวันนี้ที่เรานั่งคุยกันเนี่ยในวันอังคารนี้
อังคารที่จะถึงนี้เนี่ยนะ
นะครับในอังคารที่จะถึงนี้เวลา 13:30 น.อนุกตล.เกี่ยวกับการรับเรื่องราวร้องทุกข์ที่พี่สมเพียรเนี่ยมาร้องทุกข์ไว้ก็จะมีการประชุมกันในเวลา
ครับ
13:30 น.ว่าสิ่งที่เขาร้องทุกข์เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรอย่างไรบัญชีที่เขามีการนำเสนอแล้วถูกดีดชื่อออกมาเนี่ยจริงหรือไม่อย่างไรขณะนี้เนี่ยเท่าที่ผมทราบเนี่ยก็คือว่าทางอนุกตลร้องทุกข์ก็ได้ให้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 กับผู้บัญชาการตำรวจสตน
ระวังมดถอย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 มดเห็นมดไหมมดไหมมดไหม
ได้รายงานข้อเท็จจริงต่างๆเข้ามาเพราะว่าเป็นการอาจจะมีการแลกตัวหรือกระบวนการทำอะไรข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรคณะกรรมการ
คืออย่างนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมงงคือผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9เนี่ยจะดูภาคใต้ยกเว้น3จังหวัด
ถูกต้องครับ
สจตเนี่ยจะดู3จังหวัด
ครับผม
นะอันนี้มันจะเป็นเรื่องการโยกย้ายข้ามกันระหว่าง3จังหวัดกับภาค 9 เพราะฉะนั้น2ส่วนนี้ต้องรายงาน
ภาค 9
มดมดมดไม่ดูเลย
ถูกต้องครับ เข้าอนุกตล
ครับต้องรายงานเข้ามาที่อนุกตลอนุกตลจะมาดูรายละเอียดทั้งหมดว่ากระบวนการในการทำเนี่ยมันบกพร่องตรงไหนอย่างไร
มันต้องได้คำตอบไหมว่าตกลงชื่อเนี่ยท่านอดุลแสงสิงแก้วรับปากแล้ว
หนีสิ
และยืนยันกับคุณ จ่าเพียรแล้วว่าอยู่ในโผแล้ว ถึงเวลามันหายไปเนี่ยมันหายไปได้ยังไง
หนีหนีหนี
อนุกตล.